ทอทอวิชทอวิชทอวิช
ติดตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ twitch dot tv ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย
เฮ้ยเราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ ทุกคน รอก่อนนะ วิกเตอร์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 เจนจินจินพี่ปา ปา ปาโอ้ยทำนี้มีเสียงสะท้อนด้วยอ่ะ ใครหล่อที่สุดสุดสุด ลุงพีไงไง ไง ไงพี่ด้วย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 พี่ปา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Minecraft Vampirism World เรามาต่อกันเลยครับเฮ้ย เมื่อกี้มีเสียงตอบรับจากพี่ป่าพี่ป่ามามามา ไม่ใช่พี่ป่าแล้วล่ะเฮ้ยทางออกไปจากที่นี่มีอยู่ทางเดียวครับ ของในตัวก็ไม่มีมืออย่างเดียวคือทุบครับต้องใช้มือของเราทุบ เฮ้ยไม่สามารถใช้ night vision ได้ครับเหมือนที่นี่มีมนต์อาคมไม่ให้เราใช้ได้นี่ต้อง back to the basic กลับมาใช้ในตาของมนุษย์ เอาเร็วๆสิเร็วๆสิเร็วๆสิเฮ้ยพังสิพังสิพังสิอ๋ออ๋อโอเครอต่อไปอืม ปับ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 ทุบจนมือแหกแล้วอ่ะเฮ้ยเร็วๆสิเร็วๆสิอืมอ่ะเรียบร้อย วิกเตอร์ นี่ตะโกนมากไม่ได้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้แห้วๆทีเนี่ยวิกเตอร์ นี่ต้องกระซิบใช่ไหมวิกเตอร์ อันนี้ก็เบาเกินไป เจน วิกเตอร์ นั่นไง วิกเตอร์ วิกเตอร์อุ้ยโอ้มีเยื่อใยสุดเลยเฮ้ยวิกเตอร์วิกเตอร์ เออเออคุณครับผมอยู่ในนี่เออเห็นแล้วเห็นแล้วเอาละวิกเตอร์เดี๋ยวฉันจะพานายออกมานะเออเออครับผมแล้วฉันก็ไม่มีของอะไรเลยเนี่ยนะเฮ้ยนายพอจะมีของอะไรไหมวิกเตอร์ไม่มีเลยครับเฮ้ยนี่ไปหักไอ้นั่นนะไอ้ก้านธูปนั่นนะเออไปหักก้านธูปนั่นมาแล้วมันแล้วมันมาช่วยขุดซิไม่ได้ครับหวังว่านายคงกระโดดออกมาได้นะถ้าเกิดฉันทำอันเดียวนะวิกเตอร์นะ พอได้อยู่ครับดีมากวิกเตอร์เอาละโอเค ได้ไหมกระโดดออกมาได้ไหมวิกเตอร์เออเดี๋ยวสักครู่นะครับเอาละวิกเตอร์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 สงสัยไม่ได้ครับเฮ้ยวิกเตอร์กระโดดข้ามไม่ได้เหรอไม่ได้ครับเฮ้ยแต่เจนเขากระโดดได้นะอันนั้นมันเจนครับไม่ใช่ผมเออโอเคโอเคอุ๊บโอเค เอาละเดินออกมาได้แล้วนะค่อยๆเดินนะเฮ้ยวิกเตอร์นายพอจะรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมสลบไปหลังจากที่คุณสลบนะครับอืมเขาเรียกว่าสลบหมู่เอาละไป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 เอาละได้เวลาลงไปข้างล่างกัน เออโอ้โหรอยเลือดเต็มเลยเฮ้ยมีไม้ด้วยโชคดีแล้วมีไม้เราจะได้ขุดโอ้โหพระเจ้าช่วยไม่ใช่มีแค่ไม้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยฮะวิกเตอร์วิกเตอร์โอ้โหวิกเตอร์โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหมืดก็มืดวิกเตอร์โอ้ยวิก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 
วิก ไอ้วิกโอ้ยวิก
เอาวิกโอ้ยวิกวิกเฮ้ยวิกวิกวิกโอ้วิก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 โอ้ยวิกวิกโอ้โหวิกวิกอยู่ไหนนะวิกทำไมนายไม่ช่วยฉันเลยอะวิกผมติดครับ
เออเห็นแล้วล่ะโดดหยองหยองก็อย่างกับหมูหยองกันไปโอ้โหเออแล้วจะโดดหยองหยองทำไมเนี่ย
ผมจะไปช่วยคุณครับเออไม่ต้องห่วงเอาไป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 แล้วมาติดเว็บอะไรเนี่ยไปเออนั่นแหละวิกเตอร์เออแหมกระโดดหยองหยองอยู่โอ้ยโอ้ยเอาละวิกเตอร์อู้นั่นแหละวิกเตอร์เออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอบคุณมากนะถ้าเกิดฉันไม่ตามนายนายก็คงกระโดดอยู่อย่างนั้นใช่ไหมวิกเตอร์ครับ เอาล่ะดูเหมือนว่าที่นี่ น่าจะเป็นถ้ำ โอ้โหรอยเลือดเต็มเลยนะแล้วก็มีพวก flesh อยู่ด้วย เอาล่ะตอนนี้อุปกรณ์ของฉันยังไม่ค่อยมีอะไร ถ้างั้นฉันขอตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันโชคดีโชคดีที่มีต้นไม้อยู่ในถ้ำดีมากเลย ว่าแต่เดี๋ยว นี่มันดินดำเนี่ย ไม่ใช่ดินแดงแต่เป็นดินดำเอาล่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะแปรรูปเอาไม้ที่เราได้มาทำเป็น crafting table นี่เราทำตรงนี้แหละใช้อยู่อย่างนี้แหละโอเคเออวิกเตอร์ฝากเฝ้าข้างหลังหน่อย วิกวิกอ๋ออยู่นี่แม่มันมืดฉันมองไม่เห็นเฝ้าข้างหลังหน่อยนะได้ครับดีเลยเฮ้ยเรื่องข้างหลังต้องให้วิกเตอร์ปลอดภัยปลอดภัยเออเออเดี๋ยวนะครับเออเออเออโทษทีคำพูดฉันอาจจะแปลกๆหน่อยนะแต่ก็ความหมายก็นั่นแหละนะปกป้องฉันนะจากข้างหลังนะเออเออเออครับผม <laughs> คงไม่คิดมากหรอกมั้งโอเคเราทำดาบเรียบร้อยแล้วเราก็แปรรูปเป็น pickaxe นะครับโอเคเสร็จแล้วได้เวลาเก็บเกี่ยวจากที่นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะเป็นมนุษย์ถ้ำเอ้ยไม่ใช่มนุษย์สิค้างคาวถ้ำเฮ้ยเอาละเออวิกเตอร์รอแป๊บหนึ่งนะขอขุดหินตรงนี้ก่อนนะทำเป็นยุคหินก่อนนะอาวุธไม้เนี่ยมันมันมันไม่ค่อยแข็งแรงนะวิกเตอร์นะเรียบร้อยได้หินมาแล้วเอ้ยค้างคาว
อันตรายอันตราย
โอ้นี่ฉันฟังค้างคาวรู้เรื่องด้วยเนี่ยใช่ครับเพราะคุณคือแวมไพร์เออเกิดอะไรขึ้นเจ้าค้างคาวน้อย
อันตรายอันตรายอันตราย
นี่พูดได้แต่อันตรายเหรอฮะ
อันตรายอันตรายอันตราย
ถ้าเกิดฉันให้ห้าร้อยจะเอาไหม
เอา
เฮ้ยเจ้าค้างคาวพวกนี้ปะโถแล้วเอามันอันตรายยังไง
อย่าไปเลยเชื่อผมเชื่อผม
โอเคเฮ้ยไม่ได้หรอก เพื่อนฉันอยู่ข้างนอกนั้นเออค้างคาวนายพอจะเป็นค้างคาวคาว ไปละค้างคาวค้างคาวมานี่ค้างคาววิกเตอร์เอาไม้วิกเตอร์ดับไม้เออไม่เป็นไรครับเฮ้ยไม่ได้นะทำไมไม่ใช้ดาบแล้วไม่ใช้อาวุธเล่าผมอยากใช้หมัดของผมบ้างครับโอเคจะเป็นสายหมัดมวยใช่ไหมล่ะดีเลยถ้าอย่างนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีอยู่ทางเดียวที่เราจะไปได้นะถ้างั้นก็ค่อยๆเดินตามฉันมานะวิกเตอร์นะครับเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหมันมาแล้ว เอาเลยวิกเตอร์เอาเลยครับผมเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยวิกเตอร์นั่นแหละเออนั่นแหละเออซ้ายขวาซ้ายโอ้โหวิกเตอร์โดนวิกเตอร์โดนเสียบแล้ววิกเตอร์วิกเตอร์โอ้ย
บอกแล้วระวังระวังไม่เชื่อ
เออเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหมันมืดมากมันน่ากลัวมากเฮ้ยพวก flesh พวกนี้มันอยู่ที่นี่ยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ย รู้ว่าเป็นคนในมนุษย์ถ้ำถูกแวมไพร์กัดเอ้ยไม่น่าใช่แวมไพร์กัด อาจจะเป็นโดนพวก vampire hunter ทดลองก็ได้ เพราะความจำล่าสุดของฉันก็คือเจนถูกจับตัวไปแล้วก็ฉันก็เห็นเยลโล่ mate ของฉัน ปะโถยเจ้าแวนเฮลซิง นี่มันเป็นกับดักชัดๆเลยอะเอาล่ะดูเหมือนว่าจะเป็นทางนี้นะ
ตามมาตามมาตามมา
โอ้ ตัวบักใหญ่นะวิกเตอร์วิกเตอร์ผมเห็นแล้วครับแกเห็นได้ไงว่าแกไม่ได้ยืนอยู่ที่เดียวกับฉัน ผมสัมผัสได้ครับ โอ้โห นี่คุณริวสินะริวอะไรครับ ริวนั่นแหละเออริว Street Fighter เออเจ้าค้างคาวค้างคาวเฮ้ยค้างคาว จะขอข้อมูลหน่อยหายไปไหนแล้วนะค้างคาวข้างหน้ามีเพื่อนของฉันไหม
เพื่อนคุณคือใครล่ะครับ
ไอเออมีหมาตัวหนึ่งแล้วก็ผู้ชายที่หน้าตาเหมือนผู้หญิงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ผู้ชายที่ผมขาวๆคนแก่แล้วครับไม่ใช่ผู้ชายที่ดูเหมือนละอ่อนละอ่อนหน่อยอะที่แบบเอ่ออะไรเคะๆเมะๆที่เขาชอบเรียกกันอ่ะอ่าผมเห็นอยู่ครับดีมากเอาละถ้าอย่างนั้น เราก็ยืนยันได้ว่าจินกับพี่ป่าอยู่ข้างหน้านี้แต่ดูเหมือนว่ามันมีเจ้าอะไรนะ Floater ตามที่นายเคยโอ้ใช่เลย Floater แน่ๆตัวใหญ่ขนาดนี้ เราต้องค่อยๆเดิน stealth ไปแล้วล่ะเอาละวิกเตอร์ค่อยๆเดินมานะวิกเตอร์นะครับเอาละ เอ้ย เราต้องไม่ส่งเสียง โอ้ย อันนี้ไม่เห็นใช่ไหมมองมาไม่เห็นใช่ไหมอันนี้กี่นิ้ว ไม่เห็น วิกเตอร์โอ้ยตกใจค่อยๆเดินนะครับ เคเคปึ๊บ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 นี่ระยะใกล้ชิดมากเลยนะ อีกนิดเดียวนี่หอมแก้มแล้วเนี่ย วิกเตอร์ โอ้ยเสียวมาก มันมันมันแบบว่ามัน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 ลอบเร้นมากเลยครับคุณผู้ชมครับมันมันลอบเร้นที่สุดเลยเอาละทางไหนซ้ายขวาซ้าย เออ พี่ปา พี่ปาอยู่ในนี้ไหมเนี่ยไม่น่าใช่โอ้โห โอ้โห วิกเตอร์ค่อยๆเดินวิกเตอร์ เออเออครับ เอาละเราจะส่งเสียงไม่ได้แต่เมื่อกี้เสียงดังชัดเจนเลยนะ ไม่เป็นไรครับ Floater หูไม่ค่อยดี เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอครับ <laughs> มีหน้าล่ะโอเค เราก็พูดดังได้ใช่ไหมทดสอบแล้วกันฮัลโหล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  บางทีผมอาจจะคิดผิดไปนะครับ นี่คิดผิดเหรอเนี่ย นี่คิดผิดชีวิตเปลี่ยนนะเนี่ยถ้าเกิดฉันพูดอีกทีป่านนี้มันฆ่าฉันแล้วมั้งเนี่ยฮะ เออครับ ไม่ต้องมาเออครับเออครับเลย พี่ปาโอ้ยเกือบละพี่ปา อยู่นี่มั้ยเนี่ยพี่ปา เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย น้อง พี่พี่ปาเฮ้ยจินเจ้านายครับ เฮ้ย นี่โอ้โหอยู่ในนี้เลยเหรอเฮ้ยน้องช่วยพี่ ได้ได้ยินเสียงไหมเนี่ยได้ยินเสียงไหม ชัดเจนเลยเนี่ยพี่ก็ได้ยินน้อง เร็วๆน้องไม่ไหวแล้วไม่ไหวนี่จะออกไปข้างนอกใช่ไหมครับปวดฉี่ปวดโถไอ้ก็ฉี่สิเป็นหมาก็ฉี่ทุกที่ไม่เอาไม่ได้เป็นหมาต้องเคารพกฎนะต้องฉี่ที่มีเสาเท่านั้นน่ะเออที่จริงก็ฉี่ที่ไหนก็ได้แต่แนะนำนะไปฉี่ในห้องน้ำนะเจ้านายครับนี่มันใช่เวลาคุยไหมครับเออใช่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 เอาละเออเอาละเอออันนี้ใช้นี่ทุบเลยโอเคเฮ้ยโอเครอก่อนนะรอก่อนนะพี่ป่านะโอเคเอาละนะผมจะพาพี่ป่าแล้วก็จินออกไปจากที่นี่แหละโอเคไปได้เวลาออกไปจากที่นี่กันค่อยๆเดินตามมานะเฮ้ยอย่าส่งเสียงนะครับ เสียงอะไรอ่ะเออเออเสียงพี่เองน้องพี่ป่าบอกแล้วอย่าทำเสียงเอาละค่อยๆเดินมานะทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย night vision ก็ใช้ไม่ได้อะ night vision ของฉันก็ใช้ไม่ได้ ใครใช้ได้บ้าง ไม่ได้เลยครับ เฮ้ยเฮ้ยทางนี้มีไฟอยู่ทางนี้มีไฟอยู่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โหพวกนี้ floater โชคดีนะครับที่ไม่ได้ยินเราเอาละ นี่ทางตรงทางตรงทางตรงทุกคนทางนี้ทุกคนทางนี้เฮ้ยดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้เต็มโอ้ floater สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยรอยเลือด แล้วก็พวก flesh พวก floater นะฮะดูเหมือนว่า vampire hunter อาจจะทดลองอะไรอยู่ที่นี่แน่ๆผมไม่รู้ว่าจุดประสงค์อะไรถึงขังพวกเราไว้ที่นี่แต่ทำไมพวกนั้นไม่ตามมาแล้วปะโถเฮ้ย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  ไม่ตามมาแล้วเป็นทางออกทางเดียวด้วยใช่ไหมนั่นน่ะใช่ไหมเอาไงดีวิกเตอร์ จัดการเลยครับถ้าเกิดเราจัดการตัวนี้ตัวอื่นมันจะแห่มาไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับ ต้องลองแล้วอย่างนี้เออจินพี่ปาอยู่ไหนแล้วเนี่ยฮะ จินพี่ปา เฮ้ย เขาจะบวกกันแล้วเฮ้ยอย่ามัวชักช้าเล่ไรลำไรเตรียมตัวนะ ลุยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหลุกโอ้โหไฟลุกโอ้โหไฟลุกเลยไฟลุกไฟลุกเลยเออไม่มีไม่มีอะไรตามมาใช่ไหมโอเค โอเคเรียบร้อยแล้วไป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 โอเคนะ ทุกคนโอเคนะโอเคครับโอเคโอเคเออตอนนี้พูดเสียงดังหรือยัง ดังนั่นแหละดังนั่นแหละโอเคโหยรุ่นไม้พี่อึดอัดมากเลยนะเฮ้ยจะตดก็ตดไม่ได้อ่ะตอนนี้พี่ตดเลยแล้วแล้วนี่เป็นอะไรเนี่ยโดดไปมาเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยออกออกกำลังกายครับ โอ้โห เฮ้ยไอ้ floater มันกลับมาเกิดใหม่คุณพระช่วยเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ละเออ ครับเจ้านายเอาละเมื่อกี้ถึงไหนละถึงเรื่องตดน้องมันไม่ใช่เรื่องนั้นเลยพี่ประเด็นคือเราต้องออกไปจากที่นี่ไปช่วยเจนแล้วก็ไปช่วย yellow maid ของฉันนี่เจ้านายต้องไปช่วย maid อีกแล้วครับเนี่ย ใช่แล้วเจน ฉันต้องไปช่วย maid ของฉันนะ เฮ้ยเอาละได้เวลาออกไปจากที่นี่แล้วล่ะพี่ปานำทางเลยเอาเอาทำไมต้องเป็นพี่ล่ะน้องพี่ป่าเป็นหมานี่เอาโอเคโอเคโอเคพี่ดมแป๊บเออน้อง ทำไมพี่ได้กลิ่น werewolf มาน้องกลิ่นพี่เปล่า ไม่ใช่นะกลิ่นพี่จะมีผสมตดหน่อยแต่นี่ไม่ใช่เลยน้อง พี่นี่ เฮ้ยเอาละพี่ดมดีๆใช่หรือเปล่าเออน้องกลิ่น werewolf อะน้องนะ แล้วทำไมกลิ่น werewolf มาอยู่ที่นี่เนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนนะ มันชักแปลกๆแล้วครับคุณผู้ชมครับใช่พี่ก็เห็นด้วยเอาละตามมาทุกคนตามมา รู้สึกว่าจะเป็นทางนี้ ทำไมมีธูปมีเทียนมีอะไรนี่วางเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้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  อีกแล้ว โอ้ยโอ้โหชัดเลยชัดเลยแวมไพร์กล้วยไม้ เออชัดเลยชัดเลยโอ้โหโอ้โหหนักมากอือหือโอ้โห ระวังด้วยนะครับสูดเข้าไปมากๆอาจมีถึงตายก็ได้นะ เข้าใจแล้ววิกเตอร์ขอบคุณมากวิกเตอร์เจ้านายครับ แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เฮ้ย ทำยังไงดีล่ะตอนเนี้ยเจ้านายครับถ้าเกิดเราเข้าไปนานๆมีหวังตายแน่เลยครับ ใช่ ลองลองลองค้นหากล่องดูซิว่าในกล่องพวกนี้มีโอ้ยเมาอืมในกล่องพวกนี้มีเอ่อมีของอะไรอยู่บ้างเจ้านายครับอะไรจินรู้สึกว่าข้างในกล่องข้างหลังนี้มีของอยู่ครับไหน เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย Potion of Anti-Vamp เพิ่มความแข็งแกร่งเฮ้ยมีสามขวดด้วยเฮ้ย เดี๋ยวพวกนายเอาไปขวดคนละขวดนะกินกันนะพี่ป่าไม่ต้องกินพี่ป่าเขาแข็งแรงอยู่แล้วแล้วไอ้ Potion of Anti-Vamp มันคืออะไรแล้วเนี่ยเออถ้าเกิดจำไม่ผิด ผมว่าน่าจะการพวกนี้ได้นะครับพวกอะไร พวกแวมไพร์กล้วยไม้นี่เหรออ๋อน่าจะนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับเจ้านายว่ามันมีผลข้างเคียงยังไงอะ โอเค ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองกินดูดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อ่ะกินละ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเจ้านายลองเดินไปแถวๆดอกไม้ดูครับ เอาละเฮ้ย เฮ้ย มันหายไปแล้วอะ เฮ้ย สุดยอดเลยจิน เฮ้ยเข้ามาเข้ามามาเร็วมาเร็วมาเร็วนายดื่มแล้วเข้ามาเลยมาเร็วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย เหมือนแท่นบูชาอะไรบางอย่างเลยจิน มันคืออะไรจิน เออเจ้านายครับ นี่มัน แท่นบูชาแท่นบูชาเหรอวิกเตอร์ ใช่แล้ว มันคือแท่นบูชา ที่ทำให้พวกเราแข็งแกร่งนะครับ ก็แสดงว่าฉันสามารถแข็งแกร่งได้มากกว่านี้ ถ้าเกิดแข็งแกร่งฉันมีความสามารถทนต่อเจ้าดอกไม้พวกนี้ได้ไหมฮะวิกเตอร์ ได้ครับ แล้วคุณก็มีพละกำลังต่อสู้กับพวก floater ได้ด้วย เฮ้ย อย่างนั้นก็เหมาะสิที่ฉันต้องใช้พลังพวกนี้ เจ้านายอย่าลืมสิ อะไรจิน เจ้านายอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเกิดเจ้านายมีพลังมากเกินไป จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้านายนะครับ ฉันเข้าใจนะจินนะ แต่ตอนนี้สถานการณ์มันบังคับอ่ะ จะให้ฉันทำยังไงล่ะปะโถ จิน เราไม่มีทางเลือกแล้วนะ หยุดเลยวิกเตอร์ นายก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หยุดเลยนะ ห้ามพูดถึงเรื่องนี้ อะไรกันอะไรกันมันมีอะไรกัน เปล่าครับเจ้านาย เจ้านายครับ ผมขอร้อง เจ้านาย อย่า อย่า อย่าใช้พลังมากไปกว่านี้เลยนะครับ แล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่าปะโถเอ้ย มันเป็นทางเดียวนะจิน วิกเตอร์ นายก็รู้นี่ เฮ้ย ดูเหมือนว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่กดดันสุดๆครับคุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าการตัดสินใจของผมนั้นจะลำบากค่อนข้างพอสมควรครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีกันก่อนดีกว่าครับ และผู้โชคดีที่ตอบคำถามโดนใจโดนใจลุงพีนั่นคือน้องอ้นไงอ่ะ เขาตอบว่าปล่อยเขาไปครับ เพราะถือซะว่าเป็นกรรมของเราก็ยกให้เขาไป ส่วนกรรมที่เขาก่อก็จะตามลงโทษเขาเองครับ แต่หากเราคิดจะไล่ล่าก็จะเป็นการล้างแค้นเราจะมีบาปติดตัวครับ ดังสุภาษิตว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรครับ เยี่ยมมากๆเลยครับซาบซึ้งครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องอ้นแล้วก็น้องคนล่าสุดที่ผ่านมาแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกว่าลุงพียังไม่สามารถสร้างป้ายนะครับ เฮ้ย เราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับ ถึงจะสร้างป้ายได้ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปครับกับ Vampirism World รู้สึกว่าตอนนี้จะอึดอัดแล้วก็เคร่งเครียดมาก เพราะตอนนี้ก็กดดันพอสมควรใช่ไหมจิน ใช่ครับกดดันมากครับตอนนี้ พี่เนี่ยกดดันมากกว่าน้อง เมื่อไหร่พี่จะได้ไปปลดทุกข์ พี่ผมก็บอกแล้วไงว่าพี่พี่ปาพี่พี่ปาไงเนี่ย พี่ปา อ้าวพี่ปา นี่คุยผ่านไหนเนี่ย อ๋อผ่านตรงนี้ พี่ปาผมบอกแล้วใช่ไหมว่าพี่สามารถปลดทุกข์ได้ที่ไหนก็ได้ พี่เป็นหมาไง อีกร่างหนึ่งพี่ก็เป็นคนนะน้อง เห็นใจพี่บ้างนะน้องนะ เออเออโอเคโอเค เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Minecraft Vampirism World จะมาทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สามโมงครึ่งนะฮะใน YouTube นะฮะ แต่ถ้าเกิด Twitch ตามด้านล่างนี้จะมาก่อนกำหนดนี่แอะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีซีรีส์เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช่ครับ อย่าลืมไปติดตามนะครับ สามารถดูรูปผมได้หรือว่ามาดูเบื้องหลังของพวกเรานะครับ อาจจะมีเอ่อภาพหลุดๆเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนภาพหลุดอะไร นี่นี่ภาพหลุดนี่คือภาพ fan art เอา fan art ครับขึ้นมา สามารถวาด fan art ส่งมาได้นะครับ ตาม Facebook นี่เลยฮะด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์หยิบเออประโยชน์นั่นแหละเจ้านายครับใจเย็นๆครับ เออหยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Minecraft Vampirism World นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากร่วมสนุกขึ้นป้ายก็อย่าลืมติดตามช่วงท้ายรายการนะครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายครับคำถามวันนี้ถามว่า ถ้าคุณอยู่ในโลกที่มีแต่ความมืด คุณจะเอาสิ่งใดมาเป็นแสงสว่าง ตอบกันมาเยอะๆนะ ใช่ครับตอบกันมาเยอะๆนะ
She will come.
When she's run out of young blood, of young blood, she hit the city falling. That's why she leaves at sunrise.